ย เสียเวลา ใช้เครื่องทุ่นแรงญี่ปุ่นดีกว่าเว้ย มา เครื่อง หัวตัดแบบนี้ เคียวหัวเคียวริสึของแท้เครื่องดู ดู บ้า เยี่ยม สวัสดีครับ